เพราะระยะทางก็ไกล และเธอก็ใกล้จะถึงกำหนดคลอดแล้วด้วย
ก็ดีเหมือนกันนะโยเซฟ จะได้ไปถึงที่โน่นก่อนค่ำ ถ้าช้าไปเราคงจะไม่มีที่พักแน่ๆ เพราะคนคงจะไปที่นั่นเยอะเหมือนกัน
โยเซฟจึงได้พามารีออกเดินทางไปที่เบธเลเฮมทันที แต่เนื่องด้วยมารีครรภ์แก่จนจะคลอดเต็มที จึงทำให้โยเซฟต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ทำให้การเดินทางล่าช้า กว่าจะถึงเบธเลเฮมก็มืดค่ำพอดี โยเซฟได้พามารีเข้าไปยังที่พักแห่งหนึ่ง
โยเซฟ ฉันเริ่มรู้สึกเจ็บท้องแล้ว ทำยังไงดีล่ะ
อ๋อจริงแล้วมารี งั้นใจเย็นๆไว้ก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะไปถามเจ้าของโรงแรมก่อนว่า พอจะมีห้องว่างเหลือให้เราบ้างหรือเปล่า
ขอประทานโทษครับท่าน ท่านพอจะมีห้องว่างสักห้องหนึ่งให้เราบ้างไหมครับ
พวกท่านพอจะมีเงินเท่าไหร่ล่ะ ข้าหมายถึงค่าที่พัก
พวกเราไม่มีเงินมากนักหรอกค่ะ มีแค่สำหรับค่าอาหาร
<laughs> ข้านึกอยู่แล้วเชียว แต่งตัวซอมซ่ออย่างนี้ ต้องไม่มีเงินแน่ๆ
แต่ท่านครับภรรยาของผมใกล้คลอดแล้ว ได้โปรดหาห้องเล็กๆให้เราสักห้องหนึ่ง ไม่ต้องดีมากก็ได้ครับ
พวกเจ้าไม่เห็นหรือยังไง โรงแรมของข้าเต็มหมดแล้ว ไม่มีที่เหลือแม้สักห้องเดียว ไป ไปให้พ้น เสียเวลาจริงๆ
ข้าเห็นแล้ว ภรรยาเจ้าคงจะคลอดในไม่ช้า ข้ายังมีอีกที่หนึ่งสำหรับท่าน ในถ้ำเลี้ยงสัตว์
ฮะ ในถ้ำเลี้ยงสัตว์
ไม่เป็นไรค่ะ ในถ้ำเลี้ยงสัตว์ก็ได้ ฉันเคยนอนกับแกะที่บ้านอยู่บ่อยๆ มันอบอุ่นดีนะคะ
แล้วเวลาที่มารีคลอดบุตรก็มาถึง เธอคลอดบุตรเป็นชาย เธอใช้ผ้าพันกายให้กับกุมารนั้นอย่างทนุถนอม และวางกุมารไว้ในรางหญ้า และเธอก็ตั้งชื่อให้ว่า เยซู ตามที่ทูตสวรรค์บอก
โยเซฟ ท่านดูนี่สิ ช่างน่ารักจริงๆ พระองค์ทรงเสด็จมาเยี่ยมประชากรของพระองค์ โดยทรงให้เกียรติเราทั้งสองเป็นคนต้อนรับพระองค์
ขณะนั้นในท้องทุ่งกว้างอันหนาวเหน็บ มีคนเลี้ยงแกะกลุ่มหนึ่งกำลังนั่งผิงไฟและเฝ้าแกะพวกเขาอยู่
พวกเจ้าว่ามะ โอ้ย คืนเนี่ยมันช่างหนาวจริงๆ หนาวกว่าทุกคืนที่ผ่านมาเลยเนี่ย
ใช่ใช่แถมดาวทุกดวงก็ส่องแสงสว่างกว่าปกติด้วย แต่ ถ้าพวกเจ้ามองดูดีๆ จะเห็นดาวอยู่ดวงหนึ่ง เขาว่าไอ้ดวงนี้นะ มันสว่างกว่าดาวทุกดวงเลยนะ
ข้าก็ว่า
เฮ้ยเขาว่าพวกเจ้าหยุดพูดแล้วช่วยกันไปหาไม้มาเพิ่มดีกว่านะเนี่ย ไฟมันจะดับอยู่แล้วเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวก็ได้หนาวตายกันพอดีหรอก
ขณะที่พวกเขากำลังพูดคุยกันอยู่ ในทันใดนั้นเอง ทูตสวรรค์ของพระเจ้าก็ปรากฏองค์ขึ้นต่อหน้าพวกเขา
เฮ้ยพวกเจ้าดูสิใครนะเขาว่าผีแน่ๆเลยอะพวกข้ากลัวแล้วเว้ยอย่าทำอะไรพวกข้าเลยนะ
ใช่ใช่อย่าทำอะไรพวกข้าเลยนะ
อย่ากลัวไปเลย เราไม่ใช่ผีอย่างที่พวกเจ้าคิดหรอก เราคือทูตสวรรค์ของพระเจ้าที่นำเอาข่าวดีมาบอกพวกเจ้า คืนนี้ที่เบธเลเฮม ได้มีพระผู้ช่วยให้รอดประสูติมาเพื่อพวกเจ้าแล้ว
แล้วพวกเราจะเชื่อตามที่ท่านพูดได้อย่างไร
พวกเจ้าเห็นดาวดวงที่สว่างที่สุดดวงนั้นไหม ตรงนั้นแหละ เป็นสถานที่ประสูติของพระกุมาร และเมื่อพวกเจ้าเข้าไปแล้ว จะพบพระกุมารซึ่งมีผ้าพันกายนอนอยู่ในรางหญ้า
เหนือท้องฟ้า